สวัสดีครับ ผมดรวิชัย ว่องศิลป์วัฒนา พบกันอีกแล้วนะครับ ใน Business Network Guru วันนี้เราจะมาคุยกันต่อครับ ถึงความลับในการขายของบริษัท Apple มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะครับ ความลับในการขายของบริษัท Apple อยู่ในลูก Apple ครับ เพราะมันอยู่ในคำพูดตัวสะกด A P P L E เริ่มจาก A ตัวแรกกันนะครับ A ตัวแรกเป็นความลับที่สำคัญมากเลย approach ครับ วิธีการ approach ลูกค้า Apple มีวิธีการ approach ลูกค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ เขาเข้าถึงลูกค้า เมื่อเข้าถึงลูกค้า P คือตัว probe เข้าถึงลูกค้ายังไม่นำเสนอนะครับ แต่ probe probe คือรู้ปัญหาให้ได้ สังเกตและรู้ปัญหาของลูกค้าให้ได้นะครับว่าลูกค้าเข้ามาสไตล์นี้นะต้องการอะไรสินค้าอะไร ปัญหาลูกค้าปัจจุบันมีอะไรนะครับนะการ probe เนี่ยจะทำให้เรารู้ปัญหาของลูกค้า probe ก็คือรู้ problem นะครับ ส่วนตัว P ตัวต่อไปเป็นเรื่องของการ present present คือการนำเสนอสินค้านะครับนำเสนอสินค้าสไตล์แบบที่ Apple นำเสนอคือไม่เร่งไม่รีบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับนะให้ลูกค้ารู้สึกดีที่ได้รับได้รับทราบข้อมูลในการนำเสนอ และเคล็ดลับตัวต่อไปก็คือตัว L นะครับ L นะครับ L ในที่นี้คือ listen ฟังนะครับ การฟังลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการบรรยายของพนักงานขายให้กับลูกค้านะครับ Apple ให้ความสำคัญกับการฟังมากที่สุดนะครับ การฟังด้วยอาการยิ้มแย้มเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะและก็การพูดตอบโต้ในขณะฟังก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกค้าพูดคนเดียวนะพนักงานฟังรู้หรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ยไม่ใช่หรอกสไตล์นี้ และตัว E ในที่นี้คือ N ครับนะครับ จะจบเกมของการนำเสนอสินค้าและบริการได้อย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ Apple นำเสนอสินค้าโดยไม่หวังที่จะขาย เชื่อหรือไม่ พบกันครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ